งีป้าบินนอกเขามาเบ่งจี้ว่ไข่มันอยู่นี่สบายดีและสวัสดีพี่น้องเอฟจีทุกคนนะกล่บพบคว้เกบ,บันนาตามที่เคยพี่น้องวันนี้กประเด็กพหนึ่งที่เห่าขึ้นมาป้านะขึ้นมาชุดนี้นมีชีคนทำงานห่ามีนภาบันนาเพิ่น ล้วก็บ,บ้าคำสอนบาทองแล้วก็ค่อยพี่น้องสี่คนอ่ะเป็นนเ่เดือก็ทะลุติดตามมาชมวยรันกแต่ว่าตอนนี้นี่ค่อยมาฮอดค่อยยี่ห้อน่าพี่น้องมาหอดกลาครึ่งทางเราเลยแล้วก็คอยลงยางตามทางเพราะว่าทางเขาเยะมาจนนี้นะตอนนี้ก็มาหอดระวังทางครึ่งนึงนะพี่น้องเอ้มาป่าของเขาค่ะ คอยลงยั้งน้ำท่ามาคุน้องอเอ้ยค่อยกลับไปก่อนมาพัดเห็นแม่แก่ป่าบินน้องเข้ามาเบิ่องสีว่ไข่มันอยู่นี่นี่น้องอนะใครไข่มันนะโอ้ยถือว่าเฮาโชคดีโชคมาเลยมาหอดแล้วก,นนก็ได้กินไข่ได้กินไข่แก่ป่าโดนนี่เพราะว่ามาหอดกะเฮายัางไม่มีมกินเนี่ยนะพี่น้องก็ถือว,ว่าโชคดีของเฮาเลยเอาจะเอาให้ดัมากินนะ ในหางมันอดแปมืไงบ่นอยู่สีหน่อยพอดีสีข้นพี่น้องเาจำแนะเชรดนี่ไปพี่น้องหาต้มมันนี่มาฮอดบอลเราไปนี่มันอนแถวนี่นี่ยยไม่เคยมานอน่ท่าไดพี่น้องเคยพี่ดออเออนยเยมาแขงพี่น้องแถวนี้ะ ยังไม่เคยมาอีกเถอะแถวนี้ว่าชุดๆแล้วแถวนี้นะอันเพิ่มมากกันเลเด้อเดินทางเข้าสบายดีทุกคนทางมานี่เดินทางมาแต่แปดโมงเช้าตอนนี้เบนก้นสิบสี่โมงสามสิบสามลายชั่วโมงใช่มากายสม坤เดี๋ยวว่าเขามาไกายได้เติบเทนี่หมห่กระห้องซีต้มใกล้ๆกินพี่น้องนี่ใครเขาก็ดังแล้วล่ะ โม่ห่อค้างขึ้นแล้วเราจะต้มไข่ไก่ห้องไข่กระชีน้น้อยอต้มประมาณจักชิปด้วยชาวนาที่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่เฮากาปงมัน,นะพี่น้องชุกละมีห่อทับทาวันที่ประมาณห้าที่ละชุกไปดีเลยมาในกาเฮาค้างบองช้อนเพื่อนะเป็นเอาพักไปเก็บคพักอยู่หอยนั้นเอามาต้มตีก,กับเพระจำแจ่วพีน่น้อยมาใหม่ๆท่านหากินนี่พี่น้องมาใหม่กักินขา้าวสะพานพีนกินข้าวกังมุ้งชุกมุ้งดิบ หอากิน้มไกลก่โลพักจำแจวมาพี่น้องมานเดียวหมูยิบมาทานุกไก่ไก่ทานปวดละัจบรอแล้วปวดลมาามื่อเส้นล้มามเธอเาก่อนมาไก่แห้งจุดนี้จุมอยล้มาเธออยโ้ ອ່າຫຼ ality, ahora, ion, ັງຈາກທີ່ເຮົາເຂົ້າກິນນ້ຳຢາກໍຊິໄດ້ອອກໄປຫາຢູ່ຫາກິນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍຊ່ວງທາງເติມງານນັ້ນກໍເຂົ້າໄປຫາຊະເ벳ຊະມໍ້ຄ້ອຍກໍຊິເລาາາມຕາມເາມຄອງ à là không có thể thêm hỏng cái tên thêm nổi màu nhu hôn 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 thứ thức à, cả đây bần mài như đây thứ ba tối lẹ khen mài cũng không để mình nhìn nào chứ nào phía nào cái tè tôi nâng lắm để hao chỉ đọc bê tội hao cả chế độ tạm hôi tạm hôn này phải phía ราะว่าห้เราเห็นไม้มูคะลายได้แถวไ,ได้ในช่วงนี้ตอนนี้ฝนกระตกทำงานเขาก็ขุด<ฮ>ชุล,ละแต่ไะ้นกั่จะดีแต่ถ้ามีพยากมานำนะพี่น้องฝนตกถึงงานางกานับ กระจุกกระจูจูน้ำพี่น้อยคนก็มาบากอบหนูมันหนาวนู่ลมไป็นย่านี่ลมไหนยอมได้ลมแห้งพี่น้องเอ้าก็ดังไผ่ยืนนี่นี่นะก็กองไผ่ยืนนี่ละมาชนี้ปั๊บฝนตกพอดีพี่น้องเยไพแล้วแรงก็ได้แต่ตัวนึงเขาก็ได้ ใก่ดังเนี่ยอันนี้นี่ก็ของเฮาได้มากนะผมเพิ่มเดียวก็ได้ซี่ตัวพี่น้องเลยแต่ตัวนึงกระนกพอกลางเขาบ้ากุมชนอนเพิ่มได้มากนั่นก็หอยเชฟเมนูอาหารกินนี่ละแดงเนี่ยวันนี้นะนี่ก็ประมาณหกโมงแรกพี่น้องหกโมงเจ็ดโมง คนตกดังไพพิงพี่น้องหนาวนี่กิดมือ่อนึงเข้าจีนนึงเข้าระวังรอท่าหัวเกากบเห้ับจีนนกกับพี่น้องพักกันติคือติคืออยู่ เดี๋ยวไม้เลยจิฉันี่พอเอาของนมากับเจก็แต่อะไรพี่น้องเอ้ยเอาเชฟกินโค้งกแต่กับนกนะแล้วก็ปิ้งปลาเมนูอาหารทำวันนี้นะเขากกำลังกินุกบนกระตุกพี่น้องเอ้ยชุดนี่นายบอย้ายจะทานทีบนกระทุกพร้อมพอดีเลย บนี่มาเท่ามังกาจะปีงป่าทิเบตมาไปนะปฏิบัติปฏิบัติลมสอนยามเยอะมากฝนฟาดลงก้อนคนเอะอุ๊บเลยม่ได้หาจินดักงะเลยนอกจากจีเดียวม่ที่เรียบร้อยนะกระแตกะบ้านของชมเปนจีเดียวละเดี๋ยวคนเช็คคู่แกงกินนะพี่น้องอาหารแรงเฮา มอในกเาเฮาค้างขึ้นเฮาชิโร่พักนะพี่น้องนี่แหละพักเฮากะนี่ต้มกินกับแกงกระห ổ โคกหอเฮาอันนี้ก็ปิ้งปลาปลาท่องเพิ่นค้างขึ้นชองโตพี่นอ้องอัันน้นกาศเป็นหม้อต้มพักเฮา นี่นะยิงปลาเอาชุกแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นกระชีหอมห้อยๆจยวนบ้าของชวนมกโคเอ้โคกแกะ้าของชนมกะก็ต้งโคกินโคอันพักกกะแลพี่น้องเอ้แกะตัวนึงนกตัวนึง อฮะแล้วที่เรียบร้อยมนันนี่ปะก็กินผักคอยกะโดแล้วที่เรียบร้อยพี่น้องนี่วันนี้ฮะวันนี้ค้อยสีไปหา,อาเอาแจว เช่อโคห่างเพราะว่าป้องชนพลค้างขึ้นละมอก็ได้นี่นะมอกระแจอากาศต่ำแล้วทีเรียบร้อยคิดนี่โจจ้าตัวแ้กแบบนี้ได้แบบน,นี้ม่มันะคักเนี่ยเผ็ดเพ็ด ហ៎មានតែរោថាច្រើនតិចหน่อยពីងអើយចា៎តែហានចូលគីน้ําតែបន្តកាអ៎ខុនកែងតែកាជុកតែជុកទៅទៀតរោពីងអើយចា៎តែហានចូលគីน้ําណ៎តែໂຕ1នុក1ណ៎ហៅកែងហៅដីវនេះអ៎ຫາបោកកែងកោពីងអង ตะเกงเขากะฮะเมนูหางกระเพร้อม่เรียบร้อยพี่น้องแกงเขาะเนี่ยแกงกระแตปิงปลาประทองเพิน่นโอ้ดีแซ่บดีปิงปลาเพิ่นกันเลยขนาดนี้มีโรงพักนำมาพี่น้องมากิขานข้าวแรงกำเดียวมาเนี่ย ลาบันเลยนะเรียสุดยอดเลยนี่นะ <c alling> นี่ขอ,ขอกังมาตัวลองดูนอนอยู่บ่ซีนมัเนี่นแซ่บปากข,ขอกังสนะุดยอดมากมากทุกคนเลยเกินข้าวครับบรรยากาศฝนตกแซ่บที่สุดเลยกนะินงามปากกังนอนกาเย็นดีดนเลยกินข้าวใช้เลยมันในยปากกัง อ่ะกี่ถทายพี่น้องมืองชิมนี้ก็พี่น้องเพราะว่าทายเนี่ยในงคืนฝนกตกอ่ะพี่น้องคอยกัเข้าวกินน้ำยาละกัพาเดียวหาพักพอนผิงไผ่ว่าฝนตกอากาศหนาวเนี่ยอ่ะงั้นใจกินข้าวกินน้ำยากะหาพักพอน้องก็พี่น้องเอาเต็มทีเรียบร้อยได้ฝนกะเอิญเนี่ยละ การชนะคลิปนี้การคอยก,าย,กายจะได้ขอจบลุเพลงตัวนี้ขอขคอมองขอบใจพี่น้องล,ลายๆเอฟซีทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามนะครับชมเก็บหน้าจะพอกันไหมอาบน